ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ อดีตรักมาเฟียลูกติดมาถึงตอนที่2แล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ อดีตรักมาเฟียลูกติด เรื่องโดย yenchaboy ตลอดทั้งวัน เธออยู่เล่นกับกีรติไม่ไปไหน เพราะวันนี้เป็นวันหยุดทำให้เธอมีเวลาอยู่กับเด็กชายได้ทั้งวัน และขณะที่เธอกำลังนั่งทานขนม ดูการ์ตูนกับเด็กชาย อยู่ภายในห้องนั่งเล่นนั้น แม่บ้านก็เดินเข้ามาบอกว่า มีแขกมาหา คิรากร ซึ่งคนคนนั้นก็คือกุลนันท์สวัสดีค่ะ คุณสโรชา ไม่เห็นหน้าหลายวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พอดีว่างานยุ่งมากเลยนะคะ เธอตอบไปตามความจริง เพราะงานที่บริษัทยุ่งมากจริงๆ หรอคะ ว่าแต่คุณมาที่นี่บ่อยเหรอคะ กุลนันท์ถามต่อ พลางเดินมานั่งลงตรงข้ามกับเธอ อ๋อค่ะ ก็แวะมาหาน้องก้าวบ่อยๆ แล้วคุณล่ะคะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยค่ะ อ๋อ พอดีฉันเพิ่งกลับมาจากอังกฤษนะคะ แต่ก็โทรคุยกับพี่คริสทุกวันแหละค่ะ พอกลับมาก็เลยอยากเจอหน้ากันทุกวัน ชดเชยเวลาที่ห่างกันนะคะ รูปประโยคฟังดูแปลกๆ แต่สโรชาก็ไม่ได้สนใจนัก เพราะในความมองโลกในแง่ดีของเธอทำให้คิดว่าเป็นเพียงประโยคธรรมดา แม้มันจะทำให้เธอรู้สึกคันยุบยิบที่หัวใจบ้างก็ตาม อ๋อค่ะ แล้วนี่พี่คริสล่ะคะ อยู่บนห้องใช่ไหมคะ งั้นฉันขอตัวไปหาพี่คริสก่อนนะคะ ว่าแล้วหญิงสาวก็ลุกขึ้น เตรียมเดินขึ้นบันไดไป เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณคริสไม่อยู่ค่ะ เธอออกไปคุยงานตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ เหรอ งั้นฉันขอตัวก่อนดีกว่า กุลนันท์ทำสีหน้าผิดหวัง และในขณะที่กำลังจะเดินออกไปนั้น ก็เหมือนนึกบางอย่างขึ้นมาได้น้องก้าวคะ นักกุลลืมทักทายหนูไปเลย นี่ค่ะ นักกุลซื้อขนมมาฝาก อย่าลืมบอกพ่อด้วยนะ ว่านักกุลมาหา แล้วก็ซื้อขนมมาให้น้องก้าวด้วย เด็กชายที่นั่งดูการ์ตูนอยู่ ก็พยักหน้ารับอย่างไม่ได้หันมามอง ทำเอากุลนันท์หน้าเสียไปเล็กน้อย แต่หญิงสาวก็ไม่ยอมแพ้ รีบแกะขนมที่ตนซื้อมา ป้อนเข้าปากกีรติอย่างเอาใจ อร่อยไหมคะน้องก้าว อร่อยครับ หญิงสาวฉีกยิ้มกว้างอย่างพอใจ ก่อนจะหันตัวลุกขึ้นแล้วขอตัวกลับไป สโรชาก็ได้แต่มองเด็กชายทานขนมอย่างอร็ดอร่อยด้วยใจที่ห่อเหี่ยว ผ่านไปสักพัก เธอก็สังเกตเห็นว่ากิรติเกาแขน ขา ใบหน้า พอเธอหันไปสังเกตดูดีๆ ก็พบว่าเนื้อตัวมีผื่นแดงเต็มไปหมด ใบหน้าเริ่มบวมขึ้น นั่นจึงทำให้เธอรู้ว่า ขนมที่กุลนันท์ให้กิรติทานนั้นมีส่วนผสมของถั่ว คิดได้เช่นนั้น หญิงสาวก็ตะโกนเรียกลูกน้องที่อยู่ด้านนอก พากิรติไปโรงพยาบาลทันที อาการของเด็กชายดีขึ้นแล้ว หลังจากได้รับการดูแลจากคุณหมอ สโรชานั่งเฝ้าอยู่บนเตียง ขณะรอผู้เป็นพ่อของเขามารับ เพราะการจราจรที่ติดขัด จึงทำให้ต้องใช้เวลานานกว่าปกติ แล้วบานประตูก็เปิดออก พร้อมกับร่างสูงพุ่งเข้ามาที่ลูกชาย เป็นยังไงบ้าง ก้าวไม่เป็นอะไรฮะคุณป๋า ก้าวแข็งแรงเหมือนคุณป๋าเลย เด็กชายพูด พร้อมยกแขนขึ้นมาโชว์กล้ามให้ผู้เป็นพ่อดู คิรากรก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งใจ มือหนาก็คอยลูบศีรษะลูกชายเบาๆด้วยความอ่อนโยน แต่เมื่อเขาเหลือบตามามองเธอ มันกลับเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและน่ากลัว ราวกับสัตว์ร้าย หญิงสาวก็ได้แต่นั่งคิดกับตัวเองว่า ทำไมเขาถึงมองตนแบบนั้น เธอทำอะไรผิดกัน จนถึงเวลากลับบ้าน เธอได้นั่งรถมาพร้อมกับสองพ่อลูก โดยพิภพอยู่จัดการเรื่องพยาบาลต่อ ทั้งสามเดินเข้ามาในบ้าน คิรากรก็บอกให้ลูกชายขึ้นไปพักผ่อนบนห้องทันที ทำให้เหลือเพียงเธอกับเขาอยู่กันตามลำพัง ชายหนุ่มเดินไปยังห้องนั่งเล่นที่มีถุงขนมวางอยู่ คุณคริสคะ ขนมนั่น เป็นบ้าหรือไง ฮะ เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าก้าวแพ้ถั่ว แล้วเอาขนมขยะพวกนี้มาให้เขาทานได้ยังไง เสียงตะคอกใส่หน้าเธอดังลั่นบ้าน สายตาเกรี้ยวกราดมองมาที่เธอ ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อกัน จนเธอที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตมาก่อน ถอยหลังไปทันที พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ คือว่าฉันไม่ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอ แต่เธอกลับจะฆ่าลูกฉัน ฉันไม่ได้ทำนะคะ คุณ หลักฐานขนาดนี้ แล้วยังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ นี่เธอเติบโตมายังไงกันนะ เปล่านะ คุณกุล ไม่ต้องไปเอ่ยถึงคนอื่น ไม่ต้องไปดึงใครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฉันอุตส่าห์ใจดี ให้เธอเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของฉัน เพราะเห็นว่าก้าวเขาชอบเธอแล้วก็ติดเธอมาก <laughs> แต่ฉันดูคนผิดไปจริงๆ สโรชายืนฟังคำพูดปรากปรำโดยไม่ยอมฟังเธอพูดอะไรเลยด้วยความเสียใจ เสียงสะอื้นดังขึ้นเป็นระยะระยะอย่างห้ามไม่ได้ ชาเปล่าทำค่ะ คุณคริสเลิกโยนความผิดไม่ให้ชาสักที <laughs> เสียแรงที่ฉันเห็นว่าเธอไม่เหมือนคนอื่น แต่มันไม่ใช่ละ ต่อไปไม่ต้องมาหาลูกชายฉันอีก แล้วก็ออกไปซะ ฉันจะไม่บอกเรื่องนี้ให้คุณอาทั้งสองทราบ กลับไปอยู่ในที่ของเธอ หญิงสาวจ้องเข้าไปในดวงตาเฉี่ยวคมคู่นั้นอย่างตัดพ้อ และถามตัวเธอซ้ำๆว่าเหตุใดเขาถึงไม่ฟังเธออธิบายอะไรเลย หรือเพียงเพราะเธอเป็นแบบนี้ ไม่มีปากไม่มีเสียง ก็เลยไม่มีใครสนใจหรืออยากพูดคุยด้วย ทำไมคิรากรถึงทำร้ายจิตใจเธอได้ถึงเพียงนี้ ทั้งที่ความสัมพันธ์ของสองคนก็ดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้น สุดท้ายเขาก็ทิ้งบาดแผลไว้ให้เธออีกครั้ง และครั้งนี้ดูจะบาดลึกลงไปจนเวอะหวะและสาหัสมากพอสมควร ทำไมคุณคริสถึงไม่ฟังฉันบ้างคะ ทำไมเอาแต่ต่อว่าฉัน ทั้งที่ฉันยังไม่รู้เลยว่าตัวเองผิดอะไร สโรชาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดเพื่อเรียกกำลังใจ ก่อนจะยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาบนหน้าออก กลับไปซะ สโรชา ค่ะ แต่คุณจำไว้เลยนะคะ ว่าวันนี้คุณทำให้ฉันเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิต แล้วอย่ามานึกเสียใจทีหลังก็แล้วกัน เพราะฉันจะไม่ใช่สโรชาคนเดิมอีกต่อไปแล้ว พูดจบ เธอก็ออกจากบ้านหลังนั้นทันที และไม่เคยกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย ต่อมาเธอก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อิตาลี ปัจจุบัน 1 สัปดาห์ผ่านไป สโรชาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาล และให้วรุษไปจัดการงานที่บริษัทแทน ขณะที่พ่อกับแม่กำลังรักษาตัวอยู่ จนตอนนี้ทีทัศน์และมัทุสรก็ออกจากโรงพยาบาลได้2 วันแล้ว ทั้งสามใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งวัน เพื่อชดเชยเวลาที่ห่างกันไปนาน วันนี้จะเป็นวันแรกที่เธอจะได้กลับไปทำงานที่บริษัท และจะได้เจอกับเขาอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลย นับตั้งแต่ที่โรงพยาบาลวันนั้น คุณชาครับ เจ้าสัวแจ้งมาว่าหากคุยงานเสร็จแล้ว ให้ชวนคุณคริสไปทานข้าวด้วยครับ เธอที่เพิ่งเดินมาถึงห้องทำงานหลังจากประชุมกับคิรากรเสร็จ เหตุผลล่ะ มีเหตุผลอะไร ที่จะต้องทำแบบนั้น ตอบแทนที่คุณคริสช่วยจัดการเรื่องอุบัติเหตุวันนั้นให้ครับ คุณรุตติดต่อเขาเลยค่ะ ชาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน วรุษพยักหน้ารับแล้วเดินออกไปทันที เพราะกลัวคิรากรเดินทางกลับไปก่อน และบังเอิญว่าชายหนุ่มคุยกับผู้ถือหุ้นคนอื่นอยู่พอดี เขาจึงรีบเดินเข้าไปยืนรออยู่ห่างๆ งั้นขอตัวนะครับ คิรากรโค้งศีรษะเล็กน้อยให้กับคนอายุมากกว่า คุณคริสครับ วรุษเดินเข้าไปหาเขา คิรากรจึงหันกลับมาหา คุณคริสมีธุระที่ไหนต่อไหมครับ พอดีเจ้าสัวอยากเลี้ยงข้าว เพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยจัดการเรื่องต่างๆให้นะครับ คุณอาจะมาเหรอ เปล่าครับ แต่เป็นคุณชาครับ ฉันว่างพอดี ที่ไหนล่ะ ชายหนุ่มตอบไปทันทีโดยไม่ต้องคิด ซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับวรุษไม่น้อย เพราะปกติคิรากรไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นัก ยังไม่ทราบครับ พอดีคุณชาเธอเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ เหรอ คิรากรนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะเดินตรงไปยังห้องทำงานของสโรชา เดี๋ยวฉันจะคุยกับคุณชาเธอเอง จะไปทำอะไรก็ไปเถอะ ครับ ตอบรับเสร็จ วรุษก็เดินออกไป คิรากรจึงเดินเข้าไปนั่งยังโซฟารับแขกในห้องทำงานของเธอ สโรชาเดินออกมาจากห้องน้ำก็พบกับคนที่นั่งวางเท้าอยู่บนโซฟาในห้องทำงาน หญิงสาวไม่ได้พูดอะไร ทำเพียงเดินไปหยิบกระเป๋าของตัวเอง แล้วมายืนตรงหน้าเขา คุณเลือกร้านเลยก็แล้วกัน เมื่อหญิงสาวพูดจบ คิรากรก็ยันตัวลุกขึ้น เผชิญหน้ากับเธอ ก่อนจะเดินไปเปิดประตูห้องให้เธอ ทั้งสองมานั่งทานข้าวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังในย่านนี้ ซึ่งอยู่ห่างจากบริษัทของเธอพอสมควร แต่ร้านนี้กลับมีผลต่อความรู้สึกอยู่เล็กน้อย เพราะที่นี่คือร้านประจำที่ในอดีตเธอและเขามาทานด้วยกันบ่อยๆ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารดูเงียบเป็นปกติสำหรับคนทั้งสอง ต่างคนต่างรับประทานอาหารโดยไม่มีใครสนใจกัน จนมีบางอย่างที่ทำให้เธอกับเขาละสายตาจากอาหารไปมองสิ่งนั้นแทน พี่คริสดีใจจังค่ะที่ได้เจอกัน เสียงแหลมของกุลนันท์ทำให้สโรชาต้องยกมือขึ้นมาจับหู ราวกับว่าเป็นมลพิษทางเสียง อ้าว นี่คุณชาใช่ไหมคะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สบายดีนะคะ คุณชาดู หญิงสาวมองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะเนี่ย สโรชาเหยียดยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดปาก ขอบคุณค่ะ แต่คุณกุลนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนไปสักนิดเลย หญิงสาวจ้องไปที่ดวงตาของกุลนันท์นิ่งๆ แต่กลับมีรอยยิ้มประดับอยู่เช่นเดิม พี่คริสมาทานข้าวก็ไม่เห็นชวนกุลเลยนะคะ คุณก็เลยได้มาทานคนเดียว เหงาเลยอะ กุลนันท์ที่หลังจากหน้าเสียไปกับคำพูดของสโรชา ก็รีบหันไปหาคิรากรทันที มานั่งทานด้วยกันสิคะจะได้ไม่เหงา มานั่งที่ฉันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันลุกไปนั่งที่อื่นให้ค่ะ คุณกุลคงไม่ถือหรอก ใช่ไหมคะ ที่เข้ามานั่งแทนที่คนอื่นที่เขาเคยนั่งมาก่อน นางแบบสาวชะงักไปอีกครั้งกับคำพูดของเธอ <laughs> ค่ะ ฉันไม่ถือ ว่าแล้วกุลนันท์ก็นั่งลงเก้าอี้ตัวเก่า ที่เธอเพิ่งลุกออกไปเมื่อสักครู่ <laughs> ดีค่ะ ฉันชอบคนแบบคุณ ดูน่าสนุกดี สโรชาเหยียดยิ้มร้ายออกมา ทำเอาคนที่นั่งมองเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้นอย่างคิรากร ต้องเสหน้าไปมองที่อื่น เพราะรับรู้ได้ว่าเธอไม่ใช่คนเดิมแล้วจริงๆ ฉันอิ่มแล้ว งั้นฉันขอตัวนะคะ เชิญตามสบายค่ะ ส่วนมื้อนี้ฉันจ่ายเอง ว่าแล้วสโรชาก็เดินออกไปจ่ายเงิน ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอย่างคนมั่นใจในตัวเอง พี่คริสจะสั่งอะไรเพิ่มไหมคะ คุณจะได้สั่งพร้อมกันเลย เชิญตามสบาย ฉันขอตัว ว่าแล้วชายหนุ่มก็ลุกออกไปทันที โดยไม่หันมาสนใจหญิงสาวอีก กุลนันท์ก็ได้แต่มองตามหลังคิรากรไป ด้วยท่าทีเจ็บใจ ฝากไว้ก่อนเถอะ ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าท่าทางบอกได้ว่า เธอนั้นโกรธมาก คุณลูกค้าจะสั่งอาหารเลยไหมคะ โอ๊ย จะให้ฉันนั่งทานคนเดียวหรือยังไงล่ะ ไม่มีสมองเลย นางแบบสาวหันไปเหวี่ยงใส่พนักงานร้านอาหารเสร็จ ก็เดินฟืดฟัดออกไปทันที หลังออกจากร้านอาหารมา สโรชาก็มาเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าต่อ แต่หญิงสาวก็ไม่ได้รู้สึกถึงความอิสระในการเดินสักเท่าไหร่ เพราะคิรากรเดินตามหลังเธอไม่ห่างเลย จนเธอทนไม่ไหว หันกลับไปจ้องหน้าเขาด้วยความหงุดหงิด ไม่มีงานมีการทำหรอคะ เดินตามอยู่ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น คิ้วหนาก็กระตุกทันที เพราะไม่เคยมีใครพูดกับเขาแบบนี้สักครั้ง แต่เขาก็ยังเดินตามหลังเธออยู่ดี ได้ อยากเดินตามดีนัก งั้นก็ไปเลือกด้วยกันนี่แหละ จากนั้นสโรชาก็ดึงเขาเข้าไปในร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดังแทบทุกร้าน คิรากรมองหญิงสาวที่เขาไม่คุ้นเคยลองเสื้อผ้าอยู่หน้ากระจก ด้วยใบหน้าคิ้วขมวดอย่างคนใช้ความคิด และจังหวะนั้นสโรชาก็หันหน้ามามองพอดี คุณว่าชุดนี้เป็นไง เขามองชุดบนตัวเธอนิ่งๆ โป๊ไป จริงเหรอ งั้นเอาชุดนี้ คิรากรขมวดคิ้วทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น พนักงานจึงไปจัดการตามที่หญิงสาวบอกทันที ขณะที่เขานั่งรอเธออยู่นั้น ก็บังเอิญไปสบตากับใครอีกคนที่กำลังเดินเข้ามาพอดี วสุ เจ้าสัวที่ไม่มีใครไม่รู้จัก คนที่มักจะทำดีสร้างภาพเพื่อปกปิดความชั่วของตัวเอง อ้าว คุณคริสนี่เอง ผมก็นึกว่าใคร วสุในวัยใกล้เคียงกับพ่อเขา กลับแทนตัวเองราวกับอายุใกล้เคียงกัน มาช้อปปิ้งเหรอครับ ไม่คิดเลยนะครับ ว่าคุณคริสจะว่างมาเดินเล่นแบบนี้ได้ ครับ ก็คงว่างพอๆกับคุณวสุนั่นแหละครับ เขายิ้มตอบวสุไปอย่างท้าทาย ฉันเสร็จแล้วค่ะ แล้วเสียงหวานก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ก่อนที่เจ้าสัวจะเดินมายืนข้างๆเขา คิรากรหันไปมองวสุทันที และพบว่าเขากำลังยิ้มเจ้าเล่ห์อยู่ คุณสโรชาใช่ไหมครับ กลับมาแล้วสินะครับ หญิงสาวหันไปมองยังเจ้าของเสียง ซึ่งเธอก็จำเขาได้ทันที ค่ะ ทำไมคะ จะส่งคนไปตัดสายเบรกรถฉันเหรอ วสุชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆเผยรอยยิ้มออกมา <laughs> ใครมันจะไปทำแบบนั้นล่ะครับคุณชา นั่นสินะคะ เพราะถ้าจะมีคนทำ คงจะเรียกว่าคนไม่ได้หรอกค่ะ น่าจะเรียกว่าหมามากกว่า เพราะรอบกัดคนอื่น ท่านวสุคิดอย่างนั้นไหมคะ วสุจ้องหน้าเธอที่กำลังฉีกยิ้มกว้างให้เขาอยู่ด้วยสายตาไม่พอใจ งั้นดิฉันขอตัวนะคะ ท่านวสุก็รีบเข้าไปด้านในเถอะค่ะ ดูท่าว่าเมียน้อยของท่านจะมีของอยากได้เยอะแยะเลย ว่าแล้วสโรชาก็เดินออกจากร้านไปทันที โดยมีคิรากรเดินยิ้มมุมปากตามหลังออกไป ทำเอาวสุต้องรีบเดินหน้าเข้าไปด้านใน ก่อนที่คิรากรจะขับรถมาส่งเธอที่บริษัทอีกครั้ง แล้วกลับไปทำงานต่อ 1 สัปดาห์ผ่านไป บริเวณสนามหญ้าด้านหลังของบ้านเจ้าสัวทีทัศน์ มีโต๊ะมากมายถูกจัดเรียงกันอยู่ พร้อมอาหารหลากหลายสัญชาติที่ถูกรวบรวมมาไว้ในงานนี้ เพราะที่บ้านหลังใหญ่กำลังจะมีงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของเจ้าสัวทีทัศน์ ซึ่งแขกในงานที่กำลังทยอยกันเข้ามานั้นล้วนเต็มไปด้วยเหล่านักธุรกิจ นักการเมือง ดารา เซเลบริตี้กันทั้งนั้น ทีทัศน์และภรรยากำลังเดินทักทายแขกทั่วงาน โดยมีเด็กชายกีรติเดินจับมือไปด้วย คิรากรก็ยืนพูดคุยกับแขกในงานที่คุ้นเคยเช่นกัน จนสองสามีภรรยาเจ้าของงานและหลานชายตัวน้อยเดินกลับมาที่โต๊ะอีกครั้ง แล้วนี่ชายยังไม่ลงมาอีกเหรอรุธ มัทุสรถามขึ้น เมื่อยังไม่เห็นว่าลูกสาวปรากฏตัว คุณชาลงมาแล้วครับ แต่ยังไม่ทันได้เข้างาน ก็มีโทรศัพท์เข้าซะก่อน ตอนนี้อยู่บนห้องเหรอ วรุษพยักหน้ารับ ไปตามหน่อยไป ใกล้จะได้เวลาแล้ว วรุษที่กำลังจะเดินเข้าไปในบ้าน แต่แล้วแสงไฟก็ดับลง ก่อนที่แสงเทียนจะสว่างขึ้นแทน สโรชากำลังถือเค้กก้อนโตเข้ามาหาผู้เป็นพ่อ พร้อมกับเสียงเพลงของทุกคนในงานที่ดังขึ้นพร้อมๆกัน ก่อนที่แสงเทียนจะดับลง และถูกแทนที่ด้วยแสงจากหลอดไฟเช่นเดิม มีความสุขมากๆนะคะคุณพ่อ ขอบใจมากนะลูก แค่ลูกกลับมายืนถือเค้กให้แบบนี้ทุกปี พ่อก็มีความสุขมากแล้วล่ะ ทีทัศน์ดึงภรรยาและลูกสาวเข้ามากอดอย่างอบอุ่น อ้าว ผมมาไม่ทันเป่าเทียนเหรอครับเนี่ย น่าเสียดายจัง เสียงทุ้มดังมาจากด้านหลัง ทุกคนต่างหันไปมองเป็นตาเดียว แล้วก็พบว่าวสุกำลังเดินควงแขนลูกสาวเข้ามา ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนเป่าเขายืนอยู่ตรงนี้ ส่วนคนอื่นจะมาหรือว่าไม่มา ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยสักนิดค่ะ สโรชาตอบไปอย่างยียวน พร้อมกับรอยยิ้มที่แสนกวนประสาท ทำเอาสองพ่อลูกยืนยิ้มแห้งอยู่ตรงนั้น เจ้าสัวครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้อายุยืนยาว วสุยื่นกล่องของขวัญให้ทีทัศน์ ขอบคุณมาก ขอให้คำอวยพรย้อนกลับไปหาคุณวสุด้วยนะครับ ทีทัศน์ฉีกยิ้มกว้างกลับไปเช่นกัน เชิญนั่งเลยครับ เชิญเชิญ วสุจึงเดินเข้าไปนั่งร่วมโต๊ะกับแขกคนอื่นๆ แต่กุลนันท์กลับไม่ยอมเดินตามผู้เป็นพ่อไป เพราะอยากนั่งโต๊ะเดียวกับคิรากร ที่ในตอนนี้ข้างกายทั้งสองข้างของเขา มีกีรติและสโรชานั่งคนละฝั่งแล้ว คุณชาคะ ทำไมไม่ไปนั่งร่วมโต๊ะกับคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ สโรชาหันไปมองพ่อกับแม่ที่กำลังนั่งพูดคุยกับแขกอยู่ที่โต๊ะข้างๆ ก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ แล้วหันไปจ้องตากุลนันท์นิ่งๆ คุณกุลนี่สันดานยังไม่เปลี่ยนเลยนะคะ คำพูดที่ฟังดูรุนแรง จนคิรากรที่ได้ยินต้องหันมามองคนทั้งสอง ซึ่งไม่ใช่แค่เขา แต่เป็นทุกคนที่นั่งอยู่ในโต๊ะนั้น ต่างมองกุลนันท์เป็นตาเดียว อย่าได้ใจสิคะ ฉันไม่ใช่พ่อแม่ญาติโกโหติกาของคุณนะคะ ที่จะต้องทำทุกอย่างตามใจคุณน่ะ ถ้าอยากจะนั่งโต๊ะนี่แล้วก็นั่งพื้นสิคะ สโรชาพูดไปยิ้มไป ซึ่งเป็นรอยยิ้มยียวน ทำเอากุลนันท์กัดฟันแน่น จนทนไม่ไหว เดินกลับไปนั่งข้างผู้เป็นพ่ออย่างที่ควรจะเป็น คิรากรมองคนข้างกายนิ่งๆ อย่างเก็บข้อมูล พบว่าสโรชาในตอนนี้มีความกล้ามากขึ้น มีจิตใจที่เข้มแข็ง รู้เท่าทันทุกๆคน ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเธอมากๆ เพราะในแวดวงธุรกิจตอนนี้นั้น การแข่งขันมันรุนแรงกว่าที่ผ่านมา มองฉันทำไม สโรชาหันมามองเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ชายหนุ่มจึงยักไหล่ส่งไปแทนคำตอบ หญิงสาวจึงถือแก้วแอลกอฮอล์มาชนกับแก้วในมือเขา ก่อนจะยกดื่มจนหมดแก้ว แล้วหันไปพูดคุยกับคนอื่นต่อ ตลอดเวลาที่ชายหนุ่มนั่งอยู่นั้น กุลนันท์ก็คอยแวะเวียนมาชนแก้วด้วยบ่อยๆ แต่พักหลังๆคงดื่มหนักไปหน่อย วสุจึงรีบพาตัวกลับไป ส่วนกีรติก็ได้มาทุสรพาเข้าไปนอนในบ้านแล้ว และดูท่าเขาคงได้ค้างที่นี่แทนการกลับบ้าน กว่างานเลี้ยงจะจบ สโรชาก็แทบทรงตัวไม่อยู่ หลังจากดื่มไปอย่างหนักหน่วง หญิงสาวค่อยๆพยุงตัวเองขึ้นบันไดบ้าน โดยการเกาะราวบันไดเดินขึ้นไป แต่แล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนตัวลอยขึ้นกลางอากาศ พอมองดีๆก็พบว่าคิรากรกำลังอุ้มเธอในท่าเจ้าสาวขึ้นบันไดไป เพราะรู้สึกสบายที่ตัวเองไม่ต้องเดินให้เมื่อย หญิงสาวจึงโอบรอบลำคอเขา และซบลงที่อกแกร่ง คิรากรวางร่างบางลงบนเตียงกว้างเบาๆ ชายหนุ่มนั่งลงที่เตียง มือหนายกขึ้นมาลูบแก้มเนียน ที่ในตอนนี้แดงแจ๋ราวกับลูกมะเขือเทศสุก แต่ดูเหมือนว่าจะไปรบกวนคนหลับอยู่ไม่น้อย เพราะเปลือกตาที่เคยปิดอยู่ ค่อยๆเปิดขึ้นมามองหน้าเขา ทั้งสองสบตากัน โดยไม่มีใครพูดอะไร แต่แล้วมือเล็กก็ยกขึ้นมาลูบใบหน้าหล่อเหลาเบาๆ นิ้วเรียวไล้ไปตามกรอบหน้า คิ้วหนา จมูกโด่ง ก่อนจะมาหยุดอยู่ที่ริมฝีปากของเขา ยังปากหมาอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า น้ำเสียงอ้อแอถามขึ้น นิ้วเรียวก็ซุกซน ทั้งดึงทั้งบีบริมฝีปาก เธอคิดว่ายังไงล่ะ <laughs> ก็เหมือนเดิมมาแหละ ว่าแล้วสโรชาก็ปัดหน้าชายหนุ่มออกไป จนใบหน้าสะบัดไปอีกทาง แต่เธอไม่เหมือนเดิม เสียงทุ้มหันกลับมาจ้องตาเธอ เพราะความเจ็บปวดแล้วก็ทุกบาดแผลที่ทุกคนมอบให้ฉัน มันสอนให้ฉันต้องเป็นคนใหม่ไง ฉันขอโทษ เก็บคำขอโทษของคุณไว้เถอะ เพราะมันยังไม่ถึงเวลา แม้สโรชาจะเมาไม้แค่ไหน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ เธอย่อมจำมันได้ขึ้นใจ แรงสั่นจากโทรศัพท์มือถือบนหัวเตียง เรียกให้ความสนใจจากคนทั้งสองได้อย่างดี สโรชาที่พยายามยื่นมือไปควานหาโทรศัพท์ แต่ก็ไม่ทันคิรากร เพราะชายหนุ่มคว้ามาไว้ในมือได้ซะก่อน พบว่าชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอนั้น เป็นเพียงสติกเกอร์รูปหมูเพียงตัวเดียวเท่านั้น เอาโทรศัพท์มาให้ฉัน คิรากรมองหน้าคนเมานิ่งๆ แต่ก็ยอมยื่นโทรศัพท์ให้เธอ สวัสดีค่ะ น้องชา ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เมาใช่ไหม ชาเมานิดหน่อย คิรากรเอียงหูฟังนิ่งๆ ซึ่งได้ยินชัดทุกประโยค ทำไมดื่มเยอะจังเลยล่ะครับ หืม นิดหน่อยเองค่ะ พี่ถามีอะไรหรือเปล่าคะ เดือนหน้าพี่จะกลับไทยแล้วนะครับ ไว้เจอกันนะ รับทราบค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเธอก็กดวางสายไป จากนั้นก็ยื่นโทรศัพท์คืนให้ชายหนุ่ม ที่ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดจ้องมองเธออยู่ ทำหน้าแบบนั้นทำไม เกิดหึงหวงฉันขึ้นมาหรือไง <laughs> น่าตลก หญิงสาวพูดอย่างนึกขำ ก่อนจะดึงผ้ามาคลุมตัวเพื่อพักผ่อน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จบตอนที่2แล้วนะคะ ท่านผู้ฟังค่ะ เรื่องราวไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรกันแน่ เรามาติดตามลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้ารับรองว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ